สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันกับการแชร์เทคนิควิธีการในการใช้งานแอปพลิเคชันรวมถึงการใช้งานคอมพิวเตอร์กันนะครับ ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการอัพคลิปวิดีโอลง YouTube นะครับ ด้วยมือถือ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังมือถือของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน YouTube กันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาในแอปพลิเคชัน YouTube กันแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งเครื่องหมายบวกจะอยู่ทางด้านแท็บล่างๆนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกมาเลยนะครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up ขึ้นมานะครับ แล้วขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังเมนูอัปโหลดวิดีโอกันได้เลยครับ เมื่อเลือกเมนูอัปโหลดวิดีโอกันแล้วนะครับ ก็จะมาในหน้าถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการเลือกคลิปนะครับ ที่เราจะต้องการอัปโหลดลงไปยัง YouTube กันนะครับ โดยผมจะเลือกตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะเข้ามายังในหน้ารายละเอียดของวิดีโอนะครับ ในหน้านี้นะครับ ก็จะให้เราใส่รายละเอียดของคลิปวิดีโอของเรากันนะครับเมื่อเราใส่รายละเอียดในคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ทั้งชื่อทั้งรายละเอียดนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการคลิกเลือกไปยังในส่วนของแท็บเมนู Next ครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนขวามือนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็มาในหน้านี้นะครับ ก็จะโดยระบบจะถามว่าเป็นคลิปสำหรับเด็กหรือไม่นะครับถ้าใช่ก็คลิกข้างบนนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คลิกด้านล่างนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิก next ซึ่งอยู่ด้านบนเพื่ออัปโหลดวิดีโอกันได้เลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้า YouTube ของเรากันนะครับ ก็ให้เราดูในแท็บด้านล่างนะครับ ที่เป็นกลมๆทางด้านขวามือสุดนะครับ ก็กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ หรือเราอาจจะเข้ามาดูยังหน้าในส่วนของYour Video กันก็ได้นะครับ ว่าคลิปของเราได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็การโหลดวิดีโอนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความยาวของวิดีโอนั้นๆนะครับ ว่าจะช้าหรือเร็ว แล้วถ้าวิดีโอของเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราสามารถเช็คได้ที่หน้า Your Video กันนะครับ ก็จะเห็นว่าวิดีโอที่เราได้ทำการอัปโหลดไปมีแสดงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในคลิปนี้คลิปการอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ก็เสร็จเรียบร้อยและขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ